ท่านกงสุลมันช่วงนี้มันงานเทศกาลอีหยังคนขึ้นหลังวุ่นๆครับมาบ้านตัวนี้ท่านกงสุล
ท่านเปามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็สิใกล้งานออกพรรษาแล้วครับท่านเปาคือเจ้าลังมาเบิ่งบั้งไฟพญานาค
โอ้ยว่าพรรษาเราบ่ท่านกงสุลแจ้งจันเจ้าไปตรวจสอบร้านค้ามันขายบังกับโพกอยู่บ่
ท่านเปาช่วงนี้คือเจ้ารณรงค์บ่ให้จุดประทัดในวันออกพรรษาครับบางคนก็ผู้เฒ่า
ข้อยบ่ได้ว่าข้อยจะซื้อมาจุดเจ้าด้วยท่านกงสุลไปเบิ่งว่าร้านใดมันขายไปเตือนจะขายให้เด็กน้อยมันอันตราย
สมัยเด็กน้อยนี่ท่านเปาเคยจุดบั้งกะโพกอยู่บ่ครับท่านเปาบ่ย้านบ่ครับมันแตกใส่ตาเป็นตาย้านแท้เด้ครับ
ระดับเป่าถ้าอย่างมันต้องจุดจะบังยังไงแล้วข่อยบ่จุดบังน้อยน้ำหมูได้ท่านกงสุลบังสามเหลี่ยมบังฟุตบอล
บั้งสามเหลี่ยมบั้งฟุตบอลท่านเปาเป็นคนจุดบ่ครับ
แน่นอนนายเจ้าข่อยมันต้องเล่นของรุนแรงอันตรายตัวท่านกงสุลอย่าไปหาเสื้อแล้วท่านกงสุลท่านเป่าแล้วกล้าจุดแต่บังควนแล้วก็บังผีเสื้อนั่นล่ะเอาไปหามาบับกันให้ยังกูเนี่ยโอ้ยคนกำลังสีเสื้อว่าข่อยกล้าจุดอันนั้นข่อยก็จุดให้หลานข่อยเบิ่งเถอะดอกเว้ยเฮ้ยมาหาคุยแล้วท่านเป่าแต่บังจิตตั้มน่ะท่านเป่ายังบ่กล้าจุดบังแมงข้ามบังกระโพกแดงพวกนั้นมันเสียงดังนะผู้ที่จะไปกล้าจุดก็จะกระบอกจันโจไปตรวจร้านค้าไว้ก็เจ้าขายบังกะโพกพวกนี้เป็นบ้าปะครับท่านเป่าเขาจุดเพื่อเฉลิมฉลองที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์น่ะนะแล้วแม่นตำราเหลี่ยมเดียวมันบอกว่าสิทธัตถะมักบังกะโพกอยู่นี่คุณเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์จุดบังกะโพกคุณเจ้าก็ตื่นนั่นตัวเดียวจังหวัดอื่นก็มีการปล่อยโคมนะครับท่านเป่าเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้พระพุทธเจ้าสารแน่อีกแล้วปล่อยโคมไปเฮ็ดหยังวะนี่มันไปถือสายไฟใหม่อีกมันยังไปตกใส่หลังคาบ้านคือเจ้าตกใส่เหล้าใหม่
ท่านเปาอันนั้นมันเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามเฮาก็ควรรักษาไว้การปล่อยโคมมันก็เป็นที่วัฒนธรรมที่ดี
ก็วัฒนธรรมที่ดีอยู่มันไปลงให้หน้าที่บ่ได้กี่เขาตอกแตกเบิดปีสบทั้งกงสุลก็บ่คิดถึงข้อนี่
อีกอย่างกิจกรรมที่ชาวพุทธมักเห็นในออกพรรษานี่ก็คือการเวียนเทียนท่านเปามีคู่เวียนเทียนล่ะบ่ครับบัดนี้
โอ้ยมีครูก็บ่อยากไปเด้อเวียนเทียนนี่จื้อคักยังว่าท่านกงสุลรอบก่อนคือเจ้าเซินไปเวียนอยู่อุดรนี่เกิบเสียท่านเป่าท่านเป่าว่าจังซี่จังมันสิหมายความว่าคนอุดรมักหลอยเกิบเด้อครับท่านเป่า
แม่นครับท่านเปาถ้าว่าท่านเปาถูกลอยเกิบมื้อนี้ก็เห็นท่านเปาใส่เกิบงามออกมาอยู่เด้ล่ะครับท่านเปา
ตอนเข้าไปท่านเป่าสิเกิบคีบท่านกงสุลมันออกมาสวมสกอออกมา
ตอนเข้าไปใส่เกิบคีบตอนออกมาใส่เกิบสกอท่านเปาลอยเกิบไทบ้านบ่ครับท่านเปา
โอ้ยก็มาลุ่มว่าให้ข่อยนะข่อยก็บ่แม่นโจรกระจอกบ่นั่นเด้อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเกิบสกอนมันเกิบหลวงพ่อมันมันเกิบประชาชนพี่น้องสบายใจได้ท่านท้องสองขันน้อยว่าอีกบ่โดนท่านเป่าก็ขี้กาขึ้นท่านเป่าลอยของอยู่ในวัดบาป
ขี้กากต้องขึ้นหลายแน่นอนเพราะว่าท่านเปานี่ลอยสกอของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าบาปแห้งท่านเปา
เนี่ยมาเว่าเรื่องบาปบางขี้กากเจ้าสิท้ายกินเขาโฆษณาอย่าท้ายขี้กากภาษาลอยเกิบหลวงพ่อไม่สิบบาทพระคือเจ้าบ่ใส่เกิบได้เด้อตื่นเข้ามาออกมาบิณฑบาตย่านจะบ่ได้ออก ญาติกันมาออกบิณฑบาตจนลืมใส่เกิบผมตัวลงมือ